สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องโอ้พี่น้อง เมื่อคืนมีทั้งฝนทั้งลมพี่น้อง โอ้ น้ำเฮา ไหลแล้วสิเต็มสาแล้วพี่น้องสาน้อยเฮา โอ้นอนนาฝนตกสองเถือพี่น้องเมื่อคืน ฝนตกสองเถือเมื่อคืนโอ้ยสาดพี่น้อง นอนเต็นท์พี่น้อง เต็นท์ ปีเฮา เปียก เที่ยงมันน้อยนะพี่น้อง ฝนสาดมา ฝนสาดเปียกหมดเลย ฝนตกแห้งเตี้ยวอยู่พี่น้อง ตกสองเถือสวงแรกสวง สวงห้าหกทุ่มเลยตกสองกับ สวงตีสาม ตีสามนี่แห้งพี่น้อง สาดพี่น้อง มีทั้งลมมีทั้งฝนพี่น้องเอ้ยยิน จุดดังไฟพิงพี่น้อง จนได้ฟังเพลงพิง โอ้ย เย็นแฮงพี่น้อง หนาว การหนาว เสือสองโตกับบ่บ่เอาบ่อยู่พี่น้อง ขักขนาดเลยวะ ฝนก็สาดเมื่อคืนบ่ผมยัง กวมหัวเมื่อคืนนี่ โอ้ อากาศก็สุดยอดแท้ว่ะพี่น้อง อากาศสิเบิดหนาวนี่โอ้มีทั้งฝนมีทั้งลมพี่น้อง อะไรก็ตามพี่น้องมันเป็นของ ระบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเป็นระบบของธรรมชาติ ห้ามบ่ได้พี่น้อง เสาร์นี้ก็ ดังไฟพี่น้อง ลุกขึ้นมาดังไฟ หาพื้นพื้นก็เปียกพี่น้องพื้นก็เปียก พื้นก็เปียกแล้วก็สิมา ต้มน้ำร้อนกินครับพี่น้อง ต้มน้ำร้อนกินกาแฟกันพี่น้อง อบอุ่นร่างกายอย่างน้อยกันพี่น้องจังสิต้มพี่น้อง ผิงไฟอย่างน้อยก่อนต้มกาแฟกิน กับบรรยากาศหนาวๆพี่น้องผิงไฟ หนาว หนาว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  อื้อฝนตกพี่น้อง น้ำท่วมสระเลย ติละ น้ำเฮาอะไรมา มีโกนอยู่หั่นนะพี่น้อง มีท้อ น้ำเลยขึ้นไวพี่น้อง หลังจากน้ำแห้ง น้ำแห้งมาดนพี่น้องกับบ่แห้งเนาะพี่น้องน้ำคอดมาดนน้ำลดมันลงหล่น ฝนตกเมื่อคืนสองเถื่อพี่น้องโอ้ย บรรยากาศ หนาวเลยพี่น้อง ถึงฝนถึงหนาวเฮ้ยเย็นพี่น้อง มันมีฮอตแดดพี่น้อง มือจดสั่น <laughs> เฮ้ย ติดแล้วพี่น้อง การเฮา น้ำท่วม เออจักรยานเขามาทิ้งไว้หั่นวะ จักรยานใครเอ่ยมาทิ้งไว้กลางทุ่งนา อืมน้องดูนี่นี่มีกันน้อง เฮ้ย หนาวจังมือเนาะพี่น้องเนาะ เออ จักรยานใครเอ่ย จักรยานเขาเด้อพี่น้อง เอ้ยอากาศพี่น้อง เอ้ย หนาวอีกแล้ว ท้าลมหนาวเย็นพี่น้องแดดบ่ออก จักรยานเรื่องหัวเรื่องควายนะวะ จักรยานเรื่องมาจอดไว้นี่มา ว้าย หนาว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  อืม อากาศ ตกอีกบ่เนาะฝนพี่น้อง อากาศหนาวอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวน้อง โอ้ย ไม่มีแดดหนาว นี่คือกันพี่น้องต้นกล้วยเฮาสิได้ซุ่มซื่นพี่น้อง บรรยากาศซุ่มซื่น ออกแล้วพี่น้อง ปีนี้ออกแล้ว เป็นลูกแล้ว พี่น้องนะ ออกละ ออกออกได้อันนั้นแหละพี่น้องบ่สมบูรณ์มาเด้อพี่น้องยามแลงพี่น้อง บ่ตรงพี่น้อง เครือนี่ตรงอยู่แต่เครือนี่บ่ตรงพี่น้อง นี่เอาไม้ค้ำอยู่แล้วนะ หาไม้ค้ำแล้วบ่ ไม้ค้ำอยู่บ่ ค้ำไม้ชั่วคราวก่อนพี่น้อง ค้ำไม้ชั่วคราวก่อน เย็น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 